สวัสดีผู้ที่มีใจรักในการเกษตรทุกท่านครับ วันนี้บ้านสวนทำมือจะพาทุกท่านมา ชมวิธีการหมักแกลบใหม่ให้กลายเป็นแกลบเก่านะครับ ให้เป็นแกลบที่สามารถนำไปใช้ได้ ก่อนอื่นนะครับ รบกวนท่านกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ การหมักแกลบนั้นวัตถุดิบของเราใช้ หลักๆเลยก็จะมีสองอย่างนี้นะครับ ก็คือแกลบดิบ แล้วก็ขี้วัวที่ยังไม่ได้ผ่านการหมักอะไรทั้งสิ้นนะครับ ทั้งสองตัวนี้ ดิบทั้งคู่ แล้วก็จะมีน้ำที่ใช้รดเขานะครับ จะเป็นน้ำอะไรก็ได้ ทางที่ดีก็ใช้น้ำที่หมักขี้วัวนี่นะครับ ใช้น้ำอันนี้หมักหมักน้ำที่หมักขี้วัวสามารถนำมาใช้หมักสิ่งเหล่านี้ได้เลยนะครับ ที่เราเก็บน้ำหมักไว้เอามาลดไม่ต้องใช้น้ำจุลินทรีย์อะไรเพิ่มเติมมากมายเลยนะครับ แค่นี้เขาก็มีน้ำจุลินทรีย์อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดไม่มีเราก็ใช้น้ำประปาธรรมดาของเรานะครับ น้ำคลองน้ำสระน้ำอะไรได้หมดเลย วิธีการหมักก็ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผสมคลุกเคล้ากันในอัตราส่วนประมาณหนึ่งต่อสามนะครับ หนึ่งส่วน คือขี้วัวนะครับสามส่วนก็เป็นแกลบเดี๋ยวผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มๆแล้วก็เก็บใส่กระสอบประมาณหนึ่งเดือนนะครับเราก็จะ นำมาใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันครับ หลังจากที่เราคลุกเคล้าผสมกันเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็รดน้ำหมักไปเรื่อยๆนะครับ ใส่ดูความชุ่มนะครับ ให้มันเปียกดูเป็นเปียกๆชุ่มๆทุกเม็ดนะครับ จากเม็ดฟางเม็ดข้าวเปลือกเม็ดแกลบ ที่ยังไม่หมักเนี่ยมันจะเป็นสีที่มันอ่อนกว่านี้นะครับ ตอนนี้พอโดนน้ำหมักเข้าไป แล้วก็ ผสมกับขี้วัวของเราเนี่ยสีของเขาก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ก็จะสีเข้มขึ้น เดี๋ยวเราจะเอาที่เราคลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จแล้วนะครับ เอาไปใส่กระสอบนะครับถุงปุ๋ยกระสอบปุ๋ยกระสอบอะไรก็ได้ครับ เป็นที่เก็บ เก็บไว้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ แล้วก็หมั่นไป พลิกกลับ นะครับ เวลาเราวางถุงถุงปุ๋ยไว้เนี่ยเราก็กลับซ้ายกลับขวานะครับ ให้เขาได้มีอากาศได้หายใจออกซิเจนเข้าไปนะครับ ทำให้กระบวนการย่อยของเขาสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะใช้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ เดี๋ยวไปดูกรอกใส่ถุงปุ๋ยครับ หลังจากนี้ก็ให้เขาอยู่ในกระสอบปุ๋ยนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ สักประมาณหนึ่งเดือน ก็จะสามารถนำมาใช้ได้นะครับสำหรับปรุงเป็นดินปลูกนะครับ ปรุงผสมกับขี้วัวที่เราหมัก ผสมกับดินของเรามีนะครับ สามอย่างนี้ผสมกันปุ้มๆใช้ได้เลย ขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ